สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะ อ้ำก็อยู่ที่ณปทุมคาเฟ่นะคะ สวนดงตาลนะคะ ของจังหวัดปทุมธานีนี่เองนะคะ เดี๋ยวอ้ำนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูชมนะคะ บริเวณโดยรอบๆนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ที่นี่นะคะ ก็แบบน่ารักน่ารักมากเลยนะคะ สถานที่โดยรอบนะคะ อยากเห็นแล้วใช่ไหมคะมาค่ะ ตามอ้ำมาดูชมเลยนะคะ ตามมาตามมาเลยค่ะ
ค่ะณปทุมคาเฟ่นะคะ บรรยากาศแบบสบายๆนะคะอ้ำก็พาเพื่อนๆนะคะมารู้จักอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่มีชื่อเสียงนะคะ หลายๆท่านก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมแล้วนะคะ ค่ะนี่ก็จะพามาดูชมนะคะ บริเวณโดยรอบๆนะคะของณปทุมคาเฟ่นะคะ และที่นี่นะคะก็จะ มีรถไฟจิ๋วด้วยนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะพาไปดูชมนะคะ ค่ะณก็สถานที่นะคะก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะ อยู่ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ถ้ามาจากตลิ่งชันนะคะ ใช้เส้นทาง ตรงถนนราชพฤกษ์นะคะ วิ่งตรงยาวจนเห็นม.ปทุมนะคะอยู่ขวามือนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ ไปประมาณ 500 เมตร ก็จะเจอแล้วนะคะ อันนี้ก็ บริเวณด้านในร้านนะคะ ก็มี น้องๆนะคะ ก็เยอะเลยนะคะ ที่จะพร้อม ต้อนรับเพื่อนๆนะคะ ที่มา นั่งเที่ยวชมนะคะ อันนี้ขนมครกนะคะ ค่ะข้อดีนะคะก็คือมาแล้วก็จะจบในที่เดียวเลยนะคะ ถ้าอากาศร้อนก็มีเข้าห้องแอร์นะคะ แล้วก็มีพื้นที่เปิดด้วยนะคะ มีเมนูอาหารหลายหลายอย่างนะคะ มีกาแฟสดนะคะ มีอาหารตามสั่งนะคะ แล้วก็ มีเบเกอรี่นะคะ หรือขนมไทยนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับ นะคะ เพื่อนๆที่ชอบถ่ายภาพนะคะ หรือเช็คอินร้านกาแฟนะคะ ที่นี่เลยนะคะก็สวยๆนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวหรือเพื่อนๆนะคะ และก็ที่สำคัญนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ พลัดถิ่นนะคะ ก็มาไกลบ้านเนาะ เมื่อมาที่นี่แล้วนะคะ ก็ อาจจะคิดถึงบ้านนะคะ เพราะว่าบรรยากาศนะคะ นะคะ ก็จะแบบนี้เลยนะคะ ท้องนานะคะ แล้วก็ต้นตาลนะคะ อันนี้จุดจำหน่ายตั๋วรถไฟจิ๋วนะคะ ไอศกรีมก็มีนะคะ ก็ถ้วยละ 25 บาทนะคะ ชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยนะคะ มี เยอะเลยนะคะ และนี่ด้านบนนะคะ เราก็ขึ้นมาด้านบนได้ด้วยนะคะ ถ้าขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ เราก็ อาจจะเห็นอีกหนึ่งวิวทิวทัศน์นะคะ ก็มี นะคะ เราก็ จะมีชั้นล่างนะคะ แล้วก็มีห้องแอร์ข้างล่างนะคะ แล้วก็ด้านบนแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็มองออกไปนะคะ ก็ เห็นวิวทิวทัศน์นะคะ ชอบมุมไหนตรงไหนนะคะ ก็เลือกได้เลยนะคะ อันนี้ด้านบนนะคะ ถ้า มองออกไปก็จะเห็นต้นตาลนะคะ ก็ไกลๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะ ที่นำมาฝาก ให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็ความชอบส่วนตัวนะคะ ก็สีเขียวของต้นข้าวนะคะ ตัดกับทิวต้นตาลนะคะ เวลาพระอาทิตย์ขึ้นหรือลงให้ความรู้สึกเหงาๆนิดนึงนะคะ แต่ก็สวยนะคะ แบบธรรมชาตินะคะ บางครั้งเราอยู่กับ ตึกเยอะเลยนะคะ ก็จะไม่ค่อยเห็นแบบนี้เนาะ แนะนำนะคะ ลองมาเที่ยวชมที่ปทุมธานีนะคะ ก็มีแบบนี้ด้วยนะคะ นะคะ โต๊ะนั่งนะคะ หรือจะเป็นซุ้มนะคะ นะคะ ก็เลือกได้เลยนะคะ เอาที่เราสะดวกและก็ชอบนะคะ บางครั้งนะคะ เราอาจจะนั่งลงนิ่งๆนะคะ แล้วก็สายลมพลิ้วนะคะ ผ่านเส้นผมเบาๆนะคะ หลับตาลงสักพักนะคะ สูดลมหายใจให้เต็มปอดนะคะ หรืออเมริกาโน่นะคะ สักแก้วนะคะ ตื่นมาเหมือนได้ชาร์จพลังอีกครั้งนะคะ ค่ะก็จะมีที่นั่งโซนทุ่งนานะคะ มุมนี้ก็จะเป็น ห้องแอร์นะคะ ห้องแอร์เนาะ นะคะ ก็แนะนำนะคะ ชอบตรงไหนมุมไหนนะคะ มีมุมให้ถ่ายรูปแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องแอร์ด้านล่างนะคะ เมนูที่นี่นะคะก็หลากหลายเยอะเลยนะคะ อาหารก็อร่อยด้วยนะคะ นะคะ เป็นผัดไทยนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ ข้าวน้ำพริกปลาทูนะคะ ก็ แนะนำนะคะ อร่อยมากๆนะคะ ก็ลองมา ชิมกันดูเนาะพักบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็แนะนำให้เป็นช่วงเวลาประมาณสัก4โมง 4 โมงเย็นนะคะ เป็นต้นไปนะคะ รอพระอาทิตย์ตกดินนะคะ <laughs> นะคะ แล้วก็มานั่งรถไฟจิ๋วนะคะ ก็ท่านละ 60 บาทนะคะ และที่นี่เห็นบอกว่าเปิดให้กางเต็นท์ได้ด้วยนะคะ อันนี้มาแบบครอบครัวนะคะ ก็ กางร่มกันไปนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์เล็กๆนะคะ ให้กับเด็กๆนะคะ ค่ะก็ณปทุมคาเฟ่นะคะ อยู่ที่ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะคะ อันนี้เป็นบริเวณด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นซุ้มๆแบบนี้นะคะ ค่อนข้างจะกว้างขวางนะคะ มุมถ่ายรูปนะคะ มุมถ่ายรูปนะคะ ค่ะมองออกไปนะคะก็จะเห็นวิวทิวทัศน์นะคะต้นตาลนะคะ จริงๆแล้วนะคะสมัยก่อนก็ ตอน สมัยก่อนจะมีลูกตาลเยอะนะคะ ก็จะมาทำเป็นขนมตาลนั่นเองนะคะ หลายๆท่านก็นั่งอยู่ตามซุ้มนะคะ ชมวิวทิวทัศน์นะคะอาหารอร่อยๆนะคะ เดินชมนะคะ โดยรอบๆนะคะ แบบชิลๆกันไปนะคะ ซุ้มนั่งทานอาหารก็จะค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็เลือกได้นะคะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ใช่ช่วงของการทำนาข้าวนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะค่ะ ก็ไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนนะคะ อ้ำขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ กับการพักผ่อนนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะมาแล้วก็จะได้เห็นธรรมชาตินะคะ แบบนี้นะคะ หาชมยากนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆลองมาเที่ยวชมดูนะคะ มีหุ่นไล่กาด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็นะคะ นั่งรถไฟจิ๋วนะคะ รอบเลยนะคะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจออ้ำใหม่นะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะมาแล้วอย่าลืมมานั่งรถไฟจิ๋วนะคะ ก็จะได้อีกประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บายบายก่อนค่ะ